กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุคนมื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าว BANGTV นะพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไปโดนแล้วนาก็บ่ได้มาเบิ่งโดนแล้วน่าจะ หลาย เดือนอะไรประมาณสองเดือนมั้งบ่ได้มาเบิ่งนาเนาะ ก็มาเบิ่งว่ามันเขามันสิงามส่ำใดหั่นนะมาเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาเบิ่งกันมา นี่แหละพี่น้องเขาในหน้าตอนนี้ก็ กำลังงามเลยเขียวพุ่น อากาศยามแลงไง ห้าโมงกว่าๆหกโมงอะพี่น้อง ออกมาเบิ่งหน้านี่เขา กำลังเขียวดีอยู่ ฝนตกใส่วางมือสองมือนะพี่น้อง ก็งามดีอยู่นี่ พุ่น หน้าวานเนี่ยพี่น้องก็ไม่หน้าดำ หญ้าก็หลายพ่อหญ้า พุ่น ต้นสโนเต็มอยู่ หญ้าก็หลายเขาก็งามหญ้าก็งามเดี๋ยวรอมีน้ำมาจิมาตัดหญ้าอยู่ น้ำพันมีพี่น้อง หน้าพี่น้องงามบ่กันหน้าพี่น้องงามก็อย่าลืมคอมเมนต์คอมหยังมาบอกกันนะพี่น้องว่าเขาเฮางามบ่ซั่นจังซี่อ่าสิฮู้ข่าวสารนำกัน นี่พี่น้อง หน้าข้างๆก็งามสมควรพุ่น เป็นแย่ตา โอ้คือมืดอะ เขาในไหในหน้าก็งามเขียว กำลังอ่อนหญ้าก็ไหลแต่เกี่ยวให้งัวอยู่ พุ่น แต่สโนหลายครับพี่น้องเอ้ยสโน อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยยามค่ำยามแลงมาเบิ่งให้เบิ่งหน้าอากาศดีดี เขากับหญ้าซ้ำกันพี่น้อง พุ่น พูดแล้วสโนหลายครับพุ่นเต็มอยู่ รอมีน้ำมันจะเอาเครื่องมาตัดทั้งหญ้าทั้งเขาถิ่ม ตัดมันก็จะเกิดไหม รอให้มีน้ำกันพี่น้อง อันนี้หน้ากลางๆหน้าพี่น้องแถวนี้แหละพี่น้องคนไกลๆกันนี่ก็งามดีขึ้น เขียว อ่อนซ่อนไปแต่อ่อนซ่อนอยู่ให้อยู่หน้ายามค่ำๆ มาถ่ายให้เบิ่งหน้าให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งซื่อว่าเขาสิงามบ่จั่งซี้จั่งซี้สั่นล่ะพี่น้อง เลิกงานมาก็เลยมาแวะมาเบิ่ง กัดไข่แหน่อยู่ ก็บ่ถือว่างามหลาย เพิ่งจะเริ่มฝนตกบ่กี่มื้อนี่ล่ะ ฝนตกได้สองมื้อ เขาก็งามประมาณนี้ล่ะ ตะเว็นกำลังตกดิน พี่น้องแค่นี้ก็นะพี่น้องเด้อถ้าชื่นชอบคลิปหรือมาคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแบงค์นะพี่น้อง เพื่อได้เป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง ให้ถึงหมื่นซับพันซับไวๆนะพี่น้องกดฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ให้ถึงพันซับไวๆพี่น้อง บ๊ายบายแค่นี้แล้วก็พี่น้องบ๊ายบาย